สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับมารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกแล้วนะครับ ก็สินค้ามาส่งตรงนะครับ status ตรงขนส่งตรง packaging เรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันครับเพื่อไว้เป็นหลักฐานในการรับสินค้าด้วยนะครับแล้วก็เป็นการแชร์ประสบการณ์การซื้อสินค้าเพื่อจะได้เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆในช่อง ได้เปรียบเทียบก่อนตัดสินใจจะซื้อบ้างนะครับหรือว่ามีปัญหาอย่างเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบาตองนะครับบาตัน อีกหนึ่งรุ่นที่ผมได้สั่งซื้อมาที่ผมได้แจ้งแล้วเขาเพิ่งเอามาส่งนะครับวันนี้เองก็ตอนบ่ายนี่ก็ว่างเดี๋ยวจะเอามา unbox แล้วก็ให้ดูกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหน ตัวนี้ก็ราคาย่อมเยาขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ status ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีครับส่งเร็วฮะ ตัวนี้ผมสั่งมา2ชิ้นนะฮะ2สี ก็ หลังจากที่สั่งมาตัวแรกแล้วก็พึงพอใจมาก ตัวนี้ก็ราคาก็ย่อมขึ้นมาหน่อยนึงนะครับจากผมได้แจ้งเพื่อนแล้วว่ามันมีหลายราคานะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปรียบเทียบกันว่า เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็เขาก็ ส่งมาเรียบร้อยดีครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อ๋อมีกล่องแต่อีกอันไม่มีกล่องนะครับเป็นสินค้า ของไชน่าเลยนะครับ ส่งมาแสดงว่ามีกล่องอันหนึ่งแล้วอีกสีหนึ่งไม่มีกล่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูอันที่เขาพัน บับเบิ้ลมานะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาขายสินค้าเขาก็จะมาพร้อมกับซองนะครับ นี่นะฮะ มาพร้อมกับซองเลย นี่นะฮะ รุ่นนี้ นี่นะครับ รู้สึกก็จะหลวมๆหน่อยนะ โอ้ตัวนี้มี3ท่อนนะฮะ โอ้ โอเคครับ อ๋อเหมือนกันนะฮะ มีตัว fit stopper นะฮะเพื่อเอาไว้สำหรับ ล็อก ตัวแกนในสุดนะครับให้มันแน่นนะครับ โอ้ นี่นะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างจะเล็กนิดนึง ขนาดก็ใกล้เคียงกันนะฮะ ตัวนี้ ดูมัน ราคาก็ตก ตัวนี้ไม่ถึงผมจำไม่ได้นะตัวนี้ก็เป็นราคาย่อมเยานะฮะ ตัวนี้จากลักษณะแล้วเนี่ยเบานะครับเบาแล้วก็ ดูก้องแก๊งอะดูขยับใช่ไหมฮะ คือตามราคานะฮะ เราจะได้เปรียบเทียบว่าของราคาต่ำกับของราคา ที่สูงกว่าเนี่ย คุณภาพเป็นยังไงนะครับตัวนี้ผมสั่งเป็นสีดำนะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันดูอีกอันนึงนะฮะ เขาก็ใส่กล่องแบบนี้มานะฮะดูดีแต่ก็คงเหมือนกันละฮะแสดงว่าสีนั้นเขาไม่มีกล่อง เป็นอย่างนี้นะฮะ มีกล่องอีกอันนึงนะฮะ แล้วก็มีเหมือนกัน นี่นะฮะ ตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับดูมีความแน่นกว่านะฮะ ตัวนี้ สีดำนะฮะ ความยาวก็ ใกล้เคียงกันนะครับแต่ตัวนี้ถ้าคำจะก้องแก๊งกว่านะฮะ แต่ดูจะเก็บง่ายกว่านะ แต่ดูตัวนี้ โอ้ตัวนี้ดีกว่าฮะ นี่นะฮะ เขามีตัวหนังสือด้วยนะ นี่นะฮะเพื่อก็ลองดูให้ดีแล้วกันนะครับที่ผมซื้อร้านเดียวกันนะ แต่ของส่งมาไม่เหมือนกันเลยอะ สั่งเป็นสีดำตัวหนึ่งแต่แบบไม่เหมือนกันเลย ไม่อยู่ด้วยตัวนี้ท่าทางจะไม่ work นี่นะฮะ ไม่มีความฟิตเลยอ่ะ ส่วนตัวนี้พอได้อยู่นะฮะ มีเหมือนกันนะครับตัว ฟิตแกน ตัวนี้พอได้อยู่ฮะตัวนี้ มันเลยทำให้เรา รู้เลยว่าของคุณภาพของถูกราคาต่ำกับของราคา มีความคุณภาพในการแตกต่างกันนะครับ ดูอย่างตัวผมซื้อมา500กว่านะครับ ตัวนี้ โอ้ยคนละแบบกันเลยฮะ น้ำหนักก็ต่างกัน ความปราณีตของ ตัวบาตองนะครับ ก็ต่างกัน นี่นะฮะ อันนี้สะบัดออกมาแล้วก็ไม่ค่อยอยู่ด้วย นี่นะฮะ ต้องสะบัดแรงจริงๆถึงจะอยู่ก็ยังไม่อยู่ฮะตัวนี้ไม่ดี แต่ตัวนี้พอได้อยู่ นะฮะ ตัวนี้พอใช้งานได้ ก็แนะนำเพื่อนซื้อราคากลางๆหน่อยแล้วกันครับอย่าซื้อถูกนักถูกนักมันก็จะได้คุณภาพที่ ไม่ค่อยดี เนี่ยผมซื้อร้านเดียวกันนะสองสียังให้ของมันไม่เท่ากันเลยสีไม่เหมือนกันเลย ตัวนี้ก็เป็นกล่อง ภาษาจีน นี่นะฮะ เป็นกล่องภาษาจีน ยาว26นิ้วนะฮะ แต่ตัวนี้พอใช้ได้ นี่นะฮะตัวนี้พอใช้ได้ ด้ามจับก็หุ้มยางนะฮะหุ้มยางคล้ายๆกับโฟมนะ กระดูกตัวนี้แข็งแรงกว่านะ ตัวนี้น่าจะใช้งานได้ดีนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น2ท่อนนะฮะ1 2เราไม่นับด้ามนะฮะเรียกเป็น2ท่อน แต่ตัวที่ผมสั่งเขาส่งมาให้เป็นแบบ3ท่อนเลยนะ ดูก้องแก๊งนะฮะเหล็กน่าจะบาง ตัวนี้นะฮะ ถามว่าใช้ได้ไหม ผมว่าไม่ work อันเนี้ย แต่จะใช้ไว้ตีใช้อะไรกันก็ได้ฮะตัวนี้ ด้ามก็เป็นโลหะแต่ตัวนี้มีเขาทำลายกันลื่นไว้นะ ตัวนี้ยืดหดง่าย นี่นะ ไม่ดีฮะตัวนี้ เนี่ยดูสิเนี่ย ถ้าจะใช้ตีปุ๊บหลุด ต้องสะบัดแรงๆ ดูนะฮะตัวนี้เหมาะสำหรับเอาไว้สำหรับโชว์ วิธีการเปิดนะฮะ <laughs> ดูนะฮะ ตัวนี้เอาไว้โชว์ เปิด นี่นะฮะ ก็ตึงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยกดไม่ลงเหมือนกันนะถ้าเกิดสะบัดได้ที่นะฮะ ตึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไป นะฮะ เปิดพาดบ่านะครับ เปิดฟ้านะครับ แล้วก็ เปิดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดึงเปิดธรรมดา ก็เปิดข้างนะฮะ นี่นะฮะตัวนี้เหมาะสำหรับใช้ในการโชว์เปิด <laughs> เพราะมันพับ เก็บง่ายกว่านะฮะตัวนี้เอาไว้ใช้โชว์เปิดอาจจะดีเลย นะฮะอีกทีนะฮะมีเปิด พาดบ่านะครับ แล้วก็เปิดไปบนฟ้านะครับ แล้วก็วางไว้ที่บ่า แล้วก็เปิดข้างหน้านะฮะ หรือว่าเปิดสองมือ นะฮะ หรือว่าเปิด ข้างขานะครับ ก็ใช้ได้ฮะใช้ได้ ถ้าอยากให้เขาแน่นเนี่ย ก็ดึงให้แรงหน่อยแต่ตัวนี้ผมว่าเหมาะสำหรับใช้โชว์ในการเปิดนะฮะ เพราะว่า เก็บง่าย มีตึงเหมือนกันฮะแต่ก็เก็บง่ายกว่าแบบแรกๆนะฮะ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการโชว์เปิดมากกว่านะฮะ ผมเห็นก็หลายคนเขาก็เปิดหลายๆท่านะ นี่ฮะ มีคนก็โชว์เปิดหลายๆท่าก็แล้วแต่ แต่ว่าท่าเบสิกเนี่ยฮะ เปิดข้างขวาแล้วก็เตรียมพร้อม เปิดข้างขาเตรียมพร้อม ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับโชว์เปิดนะฮะ เพราะว่าเก็บล็อกง่ายส่วนตัวนี้ก็ ขนาดเท่ากันนะครับ26ส่วนตัวที่ผมซื้อมาตัว511นี่โอ้โหน้ำหนักต่างกันเยอะ นี่นะฮะ ตัวนี้เกรดดีกันเยอะ นี่นะฮะ เปิดพาดบ่านะฮะ เปิดฟ้านะครับ เหมือนยางอะไรขาด นะครับ ก็ลองดูเอาฮะ ผมก็เอามาเทียบให้ดูเลย3ตัว นี่นะ ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้นะครับแต่วัสดุคุณภาพการประกอบก็แตกต่างกันตามราคานะฮะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า ก็ลองดูเอาฮะ ดูรีวิว เป็นยังไงบ้าง อย่างของผมเนี่ย เที่ยวแรกสั่งมาตัวนี้500กว่าโอเคพอใจ วัสดุงานประกอบดีมากของ511นะฮะ ส่วนตัวนี้ไม่มีแบรนด์นะฮะ สั่ง2สีแต่ให้มา2แบบเลย นะฮะตัวนี้ไม่มีแบรนด์ ราคา100กว่าบาทได้เป็นกระบอง3ท่อนเลย มีรอยตำหนิด้วยนะเก็บสีไม่หมด แล้วเหล็กบางครับตัวนี้1 2 3เป็นกระบอง3ท่อนนะฮะ ไม่มียางกันลื่นแต่มี มาร์กกันลื่นนะครับลายกันลื่น ส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นหุ้มโฟมกันลื่น ตัวนี้เดี๋ยวดีหน่อย ก็เพื่อนก็ลองไปเลือกดูกันนะครับ ตามอัดใครอัดมันแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้ทั้ง3อันนะฮะ ตัวนี้ที่มันหลวมๆหน่อยผมว่าเหมาะในการเปิดโชว์ นะฮะ เก็บง่าย เอาไว้ใช้สำหรับฝึกเปิดดี ส่วนอันนี้ก็ มีน้ำหนักดีฮะอันนี้ก็เข้าท่าใช้งานได้แข็งแรง ส่วนอันสุดท้ายของผมก็ที่สั่งครั้งแรกนะฮะ ของ511ตัวนี้เจ๋งเป้งเลย หนักแข็งโป๊ก613 กรัม 6 ขีดกว่า เดี๋ยวลองมาเทียบน้ำหนักให้ดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมชั่งไว้เป็นกรัมนะ เอาตัวแรกที่ผมซื้อนะตัวนี้นะ ตัวนี้613 กรัมนะฮะ ตัวต่อมาครับ ตัวนี้552 กรัม552 กรัม แล้วตัวก้องแก๊งนะฮะ442 กรัมนะฮะ ก็เทียบนี้เลย600 กรัม500 กรัม400 กรัม ตัวนี้500อันนี้ก็ประมาณไม่ถึง200นะครับ100กว่าบาท ก็ลองซื้อมาฮะอย่างถูกอย่างแพงเราจะได้รู้นะฮะ เพราะฉะนั้น ราคาก็เป็น จุดที่เราจะพิจารณาในการเลือกซื้อสินค้าได้เช่นกันนะครับ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ แต่สำหรับที่ผมมาลองทดลองมาแล้วเนี่ย ตัวนี้ราคาสูงกว่าเพื่อน คุณภาพดีการประกอบดีน้ำหนักดีนะครับ600 กรัม แล้วตัวนี้ราคาเท่ากัน แต่สั่งให้เหมือนกันแต่ส่งไม้คนละสีคนละแบบ ตัวนี้ก็500 กรัม ตัวนี้ก็400 กรัม ก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ไหนๆเราซื้อทั้งทีก็แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนบางคนก็ว่าชอบหนักชอบเบานะครับ ก็ลองดูเอาครับสำหรับผมก็เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆในช่องนะครับสำหรับ baton Tactical baton ที่ผมสั่งซื้อมาทั้ง 3 อันนะฮะ เป็นตามนี้ครับ เราก็ลองไปเปรียบเทียบพิจารณาดูว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกซื้อ baton เป็นสินค้าออนไลน์จาก Lazada นะครับ ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับ ถ้าเพื่อนเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอด เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ